เนี่ยข้างในมันสกปรกมากๆนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็สมควรล้างนะครับ1 ปีครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ ไม่คู่ควรครอบครอง และได้แต่มองเธอเดินผ่านไปจะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์
กีฬาไปนิดๆหน่อยๆนะครับ นั่งรถด่วนวาดนะครับผมแม่มาแล้วจ้านะครับผมจากแม่กิฟนะครับไหว้พี่กิฟจาก พี่วัชรีคำโสภานะครับผม ไม่รู้ ไปทำคลิปอยู่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ซื้อลูกปืนมาใหม่นะครับใส่ไอ้แบริ่งนะครับแบริ่งนะครับ ใส่แบริ่งไปใหม่นะครับผม ก็
ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย
คำโสภานะครับผม พี่ธวัฒน์ แม่พี่ธวัฒน์ไปไหนอ่ะผมไม่เห็นเลยวันนี้ <laughs> ก็อยู่นะน้องเมย์มาด่วนมาด่วนนะครับก่อนจะหมดนะครับผม ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็มาให้กำลังใจผู้บ่าวบ้านนานะครับผมอยากจะถามนะครับเผื่อ ผมว่าจะ ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับถ้ากลับไปอุบลนะครับเพราะว่าผมต้องกลับอุบลตอนท้ายเพลงโปรดนะครับผมน้อง จุลัยรัตน์บอกว่าเพลงโปรดนะครับเพลงนี้นะครับเพลง รักเดียวนะท่านต๊อบก็มาเปิดตัดริบบิ้นให้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีค่ะลูกจุไรรัตน์นะครับน่าจะอยู่ ช่องดำ
เธอ ถึงวันนั้นที่ได้ลาจาก
นะครับจากพี่น้องเมย์นะครับน้องเมย์ถามทานอะไรหรือยังเอ่ยตอนนี้ เพื่อนต๊อบอยู่ในงานวันเกิดของลูกชายคนเล็กนะครับผม ปอนอไป ปอนอไปเลยนะคะนะครับผมมาเลย พี่ต๊อบรอ
แล้ว ขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ท้อ
ถามอยากจะถามนะครับเผื่อ ผมว่าจะ ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับถ้ากลับไปอุบลนะครับเพราะว่าผมต้องกลับอุบลตอน
ใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา ตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เพื่อนๆน่าจะเข้ามาดูหลายรอบแล้วนะครับว่าไม่ขึ้นก็ คงจะไปบ้านอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมานะครับส่วนมากนะครับก็ สวัสดีน้องสาวผมอยากรู้หลายๆอย่างนะครับผม ก็อยากจะ
บางอย่างก็ดูสับสนต้องค้นตั้งนาน
มอไหนแล้วเนาะนะครับโตหมดนะครับลูกเพื่อนตอบโตหมดแล้วนะครับของผมยังตัวแค่นี้อยู่เลยนะ <laughs> สวัสดีแพนด้านะครับทองพูนสีพิเศษนะครับผมบ่าวทองพูนนะครับแพนด้าแพนด้านะครับผม ทำไมถึงเรียกแพนด้าครับบอกผมหน่อย กุ้งทอดนะครับกุ้งทอดนะน้องเมย์ พี่ต๊อบกินกุ้งทอดนะครับกุ้งทอด ไม่เสร็จเลยนะครับพอเห็นเวลาแล้วก็เลยรีบหยุดการซ่อมพัดลมไว้นะครับผมแล้วก็มา พูด วันนี้ ใช่ไหม หรือว่าแอบ ไปดื่มน้ำสองซาวมาครับ
ใครมาก็แพ้หัวใจเธอคนนี้ที่ได้เจอลงตัวไม่เหมือนใครเข้ากันดี กันดีนัก ยังไม่มีเยื่อใย เฮีย
ทักทายคนสวยจูไรรัตน์นะครับจากแม่กิฟนะครับแม่กิฟน้องกิฟก็สวัสดีจ้าแม่กิฟนะครับท้ายเพลงโปรดนะครับผมน้อง จุไรรัตน์บอกว่าเพลงโปรดนะครับเพลงนี้นะครับเพลง รักเดียวนะครับ พอมาเห็นก็ดีใจนะครับผม พอเข้ามาก็อยากเห็นทุกๆคนนะครับทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ พี่เปิดตาฟังนะน้องนายขอบคุณมากๆครับพี่น้ำหวานนะครับผมชอบเพลงนี้นะครับจากพี่วัชรีนะครับผมแค่ไหนก็จากพี่ธวัฒน์นะครับบอกพี่วัชรีอย่าพลาดนะเธออย่าพลาดนะเธอนะครับ รุ่นนี้ไม่มีพลาด
แล้วขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ท้อ
สวัสดีน้อง ต๊อบนะครับผมจากพี่น้ำหวานรสเปรี้ยวนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็มาให้กำลังใจผู้บ่าวบ้านนานะครับผมน่าจะอยู่ ช่องดำ บ้านนาได้นะครับผู้บ่าวบ้านนาก็ ล้างเครื่องซักผ้าได้นะครับ <laughs> ล้างซักผ้าก็ได้นะครับล้างจานก็เป็นนะครับ <laughs> ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมไอ้น้อนะครับ อ้าวเป็นอะไรสมควรจะซ่อมเอาไว้ซ่อมไหมหรือว่าจะเอาไว้ขายของเก่านะครับผมดีกว่าทิ้งไปเฉยๆนะครับเพราะว่าเราซื้อมาก็หลายร้อยเนาะเป็นเงินเป็นเม็ดเงินตอนนี้ปี 2567 แล้วนะครับ ก็ตกเข้าไป 33-34 ปีนะครับผมเป็น ถึงจะมาบ้างไม่มาบ้างหรือว่าจะมาทุกวันหรือว่าไม่สมาธิในการพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าเราจะจดจ่ออยู่กับการซ่อม พัดลมมากกว่านะครับ ก็เล่นเพลงเบาๆรอเพื่อนไปก่อนนะครับ
ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย ให้แทนหัวใจ โอ้ย
ผู้น่ารักนะครับจุไลน้องเมย์จุไลรัตน์เมฆสว่างนะครับผมจากผู้บ่าวทองพูนนะครับทักทายน้องเมย์นะครับน้องเมย์ก็มันจะเพิ่มค่าการมองเห็นของเราได้นะครับผม การสร้างปฏิสัมพันธ์ ก็ทำไม่ยากนะครับก็ ไปมีแพนด้าเขาว่ามันน่ารักโอ้ มาจากเพลงนี้เองนะครับแพนด้าหมีแพนด้าเขาว่ามันน่ารัก
ก็คงต้องรับเป็นตัวว่ารักก็เต็มเป่า
What ไปก่อนครับไปก่อนครับไปพรุ่งนี้ สวัสดีเคโรอาบ ขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่นายนะครับสวัสดีครับผมน้องเมย์
มี จะมีเราและนายเสมอ
ฟังนะครับผมถึงเล่นไม่เก่งแต่ก็อยากจะเล่นนะครับ อยากจะเล่นให้ฟังนะครับผม ขอมอบเพลงนี้นะครับให้กับ ที่เดิมนะครับ 19:30 น.นะครับผม bye bye จ้านะครับ จากแม่กิฟนะครับ รักรักรักนะครับทุกท่านนะครับผม